ถ้าผมได้เกินหมื่นล้าน ผมจะไม่ดีใจ โอเคปะมีลางสังหรณ์ไม่ค่อยดีนะวันนี้เนี่ย
OPHTUS แว่นกรองแสงสำหรับเกมเมอร์ มาพร้อมกับเลนส์ Regina X เคลือบ Multi-Coat ลดแสงสะท้อนและป้องกันรอยขีดข่วน อีกทั้งตัวขาแว่นเองยังทำจากวัสดุ Nova Ultem ทำให้ขาแว่นมีความบางเทียบเท่ากับกระดาษ 3 แผ่น แถมยังยืดหยุ่นและทนทานมากๆ ซึ่งผมยืนยันได้เลยว่ามันช่วยให้ผมเล่นเกมหรือตัดคลิปวิดีโอได้นานขึ้นจริงๆครับสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อแว่น OPHTUS สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างและอย่าลืมใช้โค้ดเซียนฟีฟ่าเพื่อรับส่วนลดด้วยนะครับ
กิจกรรมที่เรารักนะครับผมกับ FIFA Online 4 Rise of 21 TOTS Part 2 หลังจากที่รอบแรกเราได้ KY เดอร์บินไป 2 ตัวใช่ไหมบวก 3 ตัวหนึ่งแล้วก็บวก 1 ตัวหนึ่งถือว่าคุ้มมากเลยนะ เดี๋ยวเรามาต่อ Part 2 กันเลยดีกว่านะครับผมเหลืออีก 4,000 ก็ตามสูตรเลยแลกไปให้หมดครับ รอบนี้รู้สึกว่าเหมือนเราจะเอาจริงนะ โดยปกติอะรอบ 2 มันจะได้เปิดการ์ดแบบว่าเน้นๆกว่ารอบแรกอยู่แล้วเว้ย รอบแรกเราเฮงไปแล้วผมกลัวเหลือเกินว่ารอบ 2 ผมจะเกลือนะครับผม โอ้โห ยังกล้าใช้คำว่าเกลือนะ มึงเกลือจนเกินคำว่ากลัวไปแล้วสันติเอ้ย โอเค ได้มา 400 เหรียญนะครับผม 400 เหรียญรูปเราเล่นรูปแบบ 2 อยู่แล้ว ถ้ารูปแบบ 2 รอบนี้ลองเปลี่ยนบรรยากาศดีกว่า ผมเล่นรูปแบบ 2 ครั้งหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเล่นรูปแบบ 1 2 ครั้งแล้วกัน กดทีละ100นี่แหละ เดี๋ยวไม่เล่นรูปแบบที่ 1 เดี๋ยว GM จะงอนนะครับผม โอ้โหเขาอุตส่าห์ทำให้ 2 รูปแบบเล่นอยู่รูปแบบเดียวแทบจะทุกกิจกรรมนะครับ ไปดอกแรก โอ้ได้สายฟ้ามา 18 ว่ะ น้อยกว่ารอบแรกอีกทุกคน รอบแรกผมได้ 20 บวกตลอดนะ รอบนี้ถือว่าได้มาน้อยมากเลยว่ะ โอ้โห อ่ะ รูปแบบ 1 ไปเหลืออีก2ที โอ้ได้มา 6 เอ๊ยยังไงกันนะ เอาค้างอีก โอเค เอา เฮ้ย มันหน่วงอ่ะ แล้วผมไปกดซ้ำแล้วมันไปโดนกด 10 ครั้ง โอ้โห แล้ว แห้งเลยกู แห้งเลยครับ อุตส่าห์จะกดทีเดียวหมด โอ้ กูผิดแล้วเนี่ย <laughs> อันนี้กูผิดไหมเนี่ย โอ้อยู่ดีมันหน่วงเวลาแค่เล่นในเกมใช่ไหม เพราะว่าปกติเวลาเล่นกิจกรรมเนี่ย เวลาเล่นในเว็บมันก็ไม่ได้หน่วงใช่ไหมล่ะ อ่ะช่างมัน ได้มาอีกหนึ่งครับ กดไป แม่งเอ้ย โหหน่วงจริง หน่วงแบบนี้ขอแบบว่าหนักๆแล้วกัน ของรางวัลขอหนักๆแล้วกันนะครับผม โอเค ได้สายฟ้ามา 35 อุ้ยถือว่าเยอะไหม น้อยกว่ารอบที่แล้วนะครับผม ถือว่าน้อยกว่ารอบที่แล้วอยู่ พวกบิงโกก็เล่นให้มันเขาเรียกว่าอะไร เทหมดกระดานไปเลย ยังไงมันก็เต็มอยู่แล้วนะครับผม มา รับมาให้หมด ไป เปลี่ยนกระดาน เปลี่ยนกระดาน มาครับ เอา อ๋อ โอเค กดไม่โดน ไป รัวๆครับผม กระดานนี้ ไป เปลี่ยนซื้อใหม่ ไปอีกกระดานหนึ่งครับ 3 กระดานครับผมวันนี้ <laughs> เอาอะไรมาบิงว่าเหลือ4อันเนี่ย กดไปครับ เพราะว่าเราก็ แบเบอร์อยู่แล้ว กิจกรรมนี้เรา bye bye อยู่แล้วนะครับผม โอ้โห ดูมันออกได้ทุเรศมากเลยครับ ไปดูรางวัลผู้จัดการดีกว่ารางวัลผู้จัดการได้เป็นอะไรวะเนี่ยกดรับขยายซะหน่อยสิเป็นฮอต บวก8สุ่มปีนะครับผมใบนี้ก็มีลุ้นนะครับเดี๋ยวเข้าไปผมเปิดใบนี้ใบแรกเลยดีกว่านะถือว่าเป็นการชิมลางนะครับส่วนอีกใบหนึ่งเป็นรับ50นะครับผมโอเค โอ้โหแล้วดูสถิติ10อันดับคนเติมสูงสุดครับผมสะสมสายฟ้าไปได้แค่79นะครับผมแล้วดูอันดับ1โอ้โหเซฟิลอส951อัน700อัน500อันโอ้โหทำไมเขาได้สายฟ้ากันเยอะจังวะเขาเติมกันคนเท่าไหร่วะเนี่ยโอ้โหได้สายฟ้ากันเยอะมากนะครับผมนี่พวกเขาเล่นกิจกรรมกันที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือไงครับเนี่ย โอเคครับตอนนี้เรารับของรางวัลมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมไปเปิดเงินกันก่อนเหมือนเช่นเคยเลยนะจาก 70,000M ไหนดูซิอ๋ออันนี้คือผมขายวิดิตกับเฟอร์ดินานไปแล้วนะมี 70,000M นะครับตอนนี้รับ VIP เรียบร้อย ไหนดูซิว่าเปิดการ์ดเงินรอบนี้จะได้สัก ไม่น่าจะถึง <laughs> ไม่น่าถึงแสนนะน่าจะพอแบบว่า 80,000 เศษๆนะครับผมโอเค สำเร็จเท่าไหร่ละ76 80,000แล้วนะครับผม โอเค 80,000 ประมาณ 80,000 ไม่ถึง 81,000 นะครับผมก็ถือว่า ไม่เท่าไหร่ถือว่ากิจกรรมนี้เงินไม่ค่อยอิ่มเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวใส่แว่น เขาเรียกว่าเพิ่มอัตรา เพิ่มโชคลาภซะหน่อยแม่เส้นผมมันชอบจิ้มลูกตาครับผมใส่แว่นค้ำไว้หน่อยตามที่สัญญากันไว้ครับใบแรกจัดเลยบวก8นะครับโอ้ยถ้าใบนี้ได้เฮนะถ้าผมได้เกินหมื่นล้านผมจะไม่ดีใจโอเคไปครับ โอ้โห เห็นปีโผล่มากูก็ทำใจรอแล้วดิบาล่านะครับบวก8 8,000 โอ้โหแหมแค่ใบแรกก็มีกลิ่นแล้วครับผมนี่เท่ากับว่าไฮไลท์ของเราเนี่ยอ๋อเรามีดับ70ดับ150ใช่ไหมอ๋อเรามีดับ50ด้วยโอ้โหถือว่าอ่ะไปเลยแล้วกันนะครับเราเริ่มจากไอ้พวกการ์ดบวกก่อนนะเราได้เดอะบอยจากการ์ดพวกนี้แหละหวังว่าจะมาอีกนะครับผม ซานโชอีกอะ ทำไมวะคือ พอย้ายซบแมนยูแล้วก็ออกรัวๆอย่างงี้เหรอโอ้โห 600M นะครับมีลางสังหรณ์ไม่ค่อยดีนะวันนี้เนี่ยไปการ์ดบวกไปก่อนเขาเลย2ชิ้นครับ ลุ้น21 TS ด้วย โอ้โห เอาจริงกิจกรรมเนี้ยรอบเนี้ยผมรู้สึกว่าเหมือนผมจะไม่ได้โรนัลโดอ่ะแต่เหมือนผมจะได้เลวานว่ะจริงๆนะเหมือนผมมีกลิ่นจะได้เลวานนะครับ แต่โรนัลโดแม่งไม่น่ามาว่ะวันเนี้ย นะโอ้โหอย่าว่าแต่โรนัลโดเลย TS มาหรือยังดีกว่านะ TS มาหรือยังครับ โอ้โหเปิดตีบวก2 10M ถูกจังวะโอ้โห ใบต่อไปเป็น multi-class แล้วกันมา92ไม่มีบวกนะครับ เฮ้ย กำลังจะข้ามโอ้โห ลาฟาไม่ใช่ว่ะดิอาร์ตเปเป้นะครับผม96ล้านเอ้ยโปรตุเกสมาบ่อยนะกิจกรรมเนี้ยแต่มันก็ไม่เป็นเขาคนนั้นสักทีนะครับผม เฮ้ยไปต่ออีก10ชิ้น เดินแม่งไป4ชิ้นสุดท้ายครับ เดิน เดินกันให้ควักไปหมดวันนี้ เรายังมีสุ่มถึงบวก4ด้วยนะครับ5ชิ้นไป จะได้เฮไหมเนี่ยวันนี้กูจะได้เฮไหมเนี่ย เคือซูมานะครับโอ้ย ไปต่อเร็วเลยเร็วเลยแล้วกันเร็วเลยแล้วกันไปครับ ไม่ใช่ TS ผมข้ามเลยแล้วกันนะ เฮ้ย โอ้โหใครวะอังกฤษ แจ็คกีลิชเฮ้ย 6,000M เลยเหรอเหี้ยแพงกว่าเดอะบอยรอบที่แล้วอีกเฮ้ย กูต้องดีใจใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวนะแจ็คกิลิชน่าจะไม่เร็วเท่าไหร่ใช่ไหมอุ้ยเอาว่ะมาแล้วครับ 6,000M โอ้โหกิลิชยัง 6,000M ไม่ใช่ตอนนี้เดอะบอยราคามันขึ้นแล้วเหรอวะไม่รู้เหมือนกันนะครับผมไปก่อน4ชิ้น โอ้โหเดินโคตรแหมมไปขอเช็คราคาเควินเดอะบอยสักนิดนึงดีกว่าเดอะบอยเนี่ยรู้สึกว่าเอาขายไปแล้วนี่หว่าเควินเดอะบรอย21 TY อู้ราคาขึ้นนะครับผมโอ้ถือว่าก็ยังดีนะครับถือว่าได้น้ำได้เนื้ออยู่นะครับผมไปต่อ22ชิ้นครับ94ไป เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย เฮ้ย ใครครับโปรตุเกสอีกแล้วลาฟาเอ้ยไม่ใช่สิบูโน่คอสตานะครับโปรตุเกสทำไมมันเยอะขนาดนี้วะขอแค่เขาคนนั้นน่ะโปรตุเกสน่ะจาน โปรตุเกสอีกไหมเอา เบอร์3อังกฤษ อ๋อเจ้าเดิม จอห์นสโตน 1000M ไปอีก2ชิ้นครับ เฮ้ย อุตส่าห์ TS ออกรัวๆแล้วแม่งเอ้ยก็ได้แต่ตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับผมเซกิโอรามอสชไมเคิลนะครับไปต่อ10ชิ้นเอาจริงๆเปิดการ์ด TS มันก็มันดีเหมือนกันนะมันรู้สึกเหมือนได้การ์ดมาเปิดเยอะดีอะ โอ้โหแต่ก็ เกลือทั้งนั้น กูว่าแล้ว <laughs> เห็นถุงเท้าเหลืองๆมากูว่าแล้วคือซานโช fever เหรอหรือยังไงได้บ่อยเหลือเกินนะครับโอ้โหกูได้มา 4-5 ตัวแล้วบ้างเนี่ยกิจกรรมนี้ เดยองอีกแล้ว <laughs> ยังไม่พ้นเว้ยจนทุกวันนี้ก็ยังไม่พ้นเดยองนะครับ ไป96ใบนี้น่าจะมีลุ้นอยู่ เดยองเท่าไหร่ 1,300 ว่ะ เฮ้ย อันนี้เป็น multi-class นะครับสุ่มถึงบวก4ลองเปิดทีละชิ้นดิเปิด2ชิ้นแล้วแม่งเกลือว่ะ ไม่ต่างกันเลย โอ้ยแวมโอ้โหแล้วดู <laughs> หน้าอย่างปั่นนะครับผม ตอนนี้เหมือนเราจะมีอุ๊ยมีสุ่มบวก5อ่ะลองซะหน่อยแล้วกันอันนี้ไอการ์ดใบนี้ไม่มีลุ้น PTS นะครับแต่ว่ามันสุ่มบวก5ไงเผื่อได้แบบเฮงๆโอ้อันเดอร์ไวเรล 1,800 ก็พอเอามาตีบวกเล่นนะครับผมอันนี้เห็นแล้วมันเกะกะว่ะเปิดทิ้งซะหน่อย ปาร์คจีซูงออกซะเนาะแม่งเอ้ยล่าตั้งนานโอเคเป็นเนม่านะครับผมทีนี้เท่ากับว่าเราก็จะเหลือแค่การ์ด draft ที่เรารอคอยนะครับผมที่เป็นไฮไลท์ทั้งนั้นเลยนะส่วนที่เหลือเนี่ยโอ้โหเห็นใบนี้แล้วป่ะ <laughs> สักหน่อยแล้วกันเห็นไอ้การ์ดบวก5แล้วมันอยากเปิดนะครับผมเผื่อจะได้อาตีปาร์ค โอเคฮันซูฟาติไปลุยเลยแล้วกันเหลืออีกใบหนึ่งก่อนจะ draft นะครับผมไป อ้าว นักเตะเต็มเร็วจัง อุตส่าห์ว่างเหลือหนึ่งที่นึกว่าจะแบบ เฮ้ยระดับ VIP มาร่วมทีมซะหน่อยแองเกลิโน่นะครับผม16ล้าน โอเคไปเคลียร์สล็อตมาแล้วเปิดอีก10ใบที่เหลือนะครับก่อนจะไป draft กัน เดี๋ยวดูซิ เทียนหน่อยไป โอ้โห วัยรุ่นโตเกียวอ่ะ โอ้ จะว่าไปหน้าแกก็เหมือนเคนจิฮิโนะเหมือนกันนะเนี่ย โอเคไหมเรามาเริ่มจาก draft 150กันก่อนนะครับผมไป สวย ใครวะอุ๊ยน้ำแอร์รั่ว ชิบหายเปียกหมดแล้ว เฮ้ย หรือเป็นสัญญาณที่ดี อาจจะเป็นสัญญาณที่ดีก็ได้นะครับผมโอ้โหแต่ draft 150ไม่ได้อะไรเลยครับ draft 100ยังไม่คัดดีกว่า draft 100ยังไม่คัดแล้วกันอยากให้อะไรกูก็ให้มาเถอะนะแม่ตอนนี้น้ำแอร์รั่วแล้วผมว่า เรา ต้องตามช่างแอร์ซะหน่อยนะเนี่ยช่างแอร์ในตำนานซะหน่อยนะโอ้โหเดี๋ยวไป draft อีกที draft 70แล้วกันนะครับผม70 50อะไรเงี้ย กิมมิช 1,100M ก็ได้อยู่ได้อยู่คือไม่ได้ครับ อีกตัวหนึ่งเป็นโกเส้นนะครับผม ขอ draft แป๊บหนึ่งนะ โอเคมาคัดเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเอาพวกประตูเอาพวก stat น้อยๆออกแล้วจริงๆคือได้ตัวอื่นมันก็ไม่เท่าไหร่เนาะผมอยากได้พวกเลวานพวกอะไรเงี้ยโรนโดอะไร top ๆไปเลยอ่ะแต่ก็คัดเพื่อความ safe สักหน่อยแล้วกัน draft 70นะครับผมไป โปรตุเกสซะเนาะวันนี้สวยครับเบอร์27โปรตุเกสด้วย เฮ้ยเอ้ย โอ้ย หัวจะปวด โปรตุเกสอีกแล้ว GM ครับโปรตุเกสมันโห ขอแค่เขาคนนั้นนะครับโอ้โถเอ้ยโอเคไหมใบสุดท้ายนะครับไฮไลท์ของเราในวันนี้นะ draft 50 21 TOTS นะครับผมกูเอาซานโชออกครับผม <laughs> เดี๋ยวถ้าได้ซานโชอีกนี่ช็อกนะครับผมโอเคไหมเอ้ยหรือต้องถอดแว่นวะจะช่วยได้หรือเปล่าแอร์ก็หยดโอ้ย แม่งเอ้ยกิจกรรมเกลือก็เกลือมึงยังจะต้องไปซ่อมแอร์อีกตายแล้วเอาเป็นว่าเปิดเลยแล้วกันนะครับผมก่อนที่ห้องกูจะเละไปกว่านี้นะครับ <laughs> มา draft 21 TOTS ไปครับ50ตัวเท่านั้นก็โรนัลโดเลวาน โอ้โหเบอร์เยอะเหลือเกินโปรตุเกส ไม่นะโอ้โห เฮียโปรตุเกสกูเปิดได้จนจะครบชาติแล้วเนี่ยประเทศมึงกูจะเปิดครบได้ทุกคนแล้วเนี่ยขาดแค่เขาคนนั้นน่ะโอ้โห นั่นแหละใครจะอยู่ก็อยู่กูไปแล้ว